สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม Roblox ไม่ได้เล่นกันนานนานแล้วนะ ไม่ได้เล่นกันนานแล้ว กับเกม Roblox นี้ เราอยู่กับ map Olympian God God of War ไม่ใช่นะ เดี๋ยวครับพูดอะไรกัน You are now โอเค เราอยู่ในทีมโพไซดอนนะครับ ตอนนี้เราเลือกโพไซดอนมา ตอนแรกมันมีเฮเดสคือเทพแห่งความตายปะถ้าจำไม่ผิด อ่า ต้องขึ้นไปบนนี้ใช่ปะ ซื้ออะไรอ่ะ นี่เราสร้างเงินก่อนเลย เป็นพวกแบบไห่ใจกันอะไรสักอย่างนะ นี่เราได้เงินตรงนี้ ได้เงินเป็นเหรียญ ทางยุโรปอะ เป็นตำนานเกี่ยวกับทางยุโรปนะ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้ดีเราชอบโพไซดอน จริงๆเฮเดสเราก็ชอบเหมือนกันแต่ว่า ชอบน้ำมากกว่านะ เฮเดสนี่จะเป็นเกี่ยวกับความตายนรกปะ พูดอย่างวะเหมือนพูดซ้ำเลยฮะ ตอนนี้เราไปตังเท่าไหร่เจ็ดสิบบาท เราต้องเก็บไปที่ร้อยหนึ่งก่อนใช่ปะ ตอนนี้ดูเหมือนต้องเก็บไปที่ร้อยหนึ่งกันก่อนนะ ไปซื้อเลยไป ต่อไปที่เราจะสร้างก็คือ เหมือนไหเคลือบปะ ใช่ไหมมันเคลือบใช่ปะใช่เหมือนจะมีการเคลือบอยู่นะ เนี่ยเคลือบแล้ว เคลือบแล้วก็จะมีสีหน่อยๆ สีตุนๆ ดูจางๆลงฮะนี่มันเคลือบหรือมันทำอะไรเนี่ย ถ้าเคลือบมันน่าจะแบบบอกขึ้นปะเหมือนไม่ได้เคลือบเลย นะ อ่าเงินขึ้นเร็วมากเลยสองร้อยยี่สิบแล้วไป อันต่อไปอยู่ที่สี่ร้อย เสร็จแล้วก็ห้าร้อยเราซื้อสี่ร้อยดีกว่านะ แล้วนี่ก็คือเดี๋ยวพาไปดูกันก่อน ตรงนั้นน่าจะเป็นเทพของโพ อ๋อซุสซุสไม่ใช่โพไซดอนโพไซดอนนี่เรา ใช่ไหม บ้านเราเป็นยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไงน้ำตก นี่ น้ำน้ำตกแหมโพไซดอนนี่มันอยู่ที่ทะเล ร้อยโก อ่า เราได้สร้างวิหารแล้ว มีแค่ต้นวิหารนะ หมายถึงเสาอะต้นเสา มีสามร้อยห้าสิบแล้วขออีกหน่อยหนึ่งแล้วกัน อ่าห้าร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นเคลือบทองแล้วปะเหมือนจะเป็นเคลือบทองแล้ว อันนั้นน่าจะเคลือบเงินปะ ขาดด้วย <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้เหมือนจะเป็นเคลือบ เงินปะ ใช่ไหม ส่วนอันนั้นเหมือนจะเป็นเคลือบทอง พอเรามีเออตังค์ขึ้นเร็วมากเลยอะเราซื้อห้าร้อยได้แล้ว ที่ไหนวะห้าร้อยอ่าอันนี้ห้าร้อย นี่มีพลังแล้ว รอได้ ตอนแรกเรามีดาบนะ ตอนนี้เรามีพลังน้ำแล้ว ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย เท่ปะขอดูหน่อย แทบไม่เห็น ไม่เป็นไร โอเค อ้าว ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ มันคืออะไร
นี่อย่างเทพ อีกสี่นาทีจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้เราได้สามนาทีแล้ว
อ้าววิ่งได้ด้วย ลืมไปเลยว่ามีวิ่ง คือจำไม่ได้ว่ามีวิ่ง เพราะเราเลิกเล่นมาแล้ว อ๋อสี่พันเลยเหรอ นั่นก็คือบ้านชาวเมืองใช่ปะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมก่อน เราเป็นเทพ เราต้องไปเยี่ยมชาวเมือง ให้ความอุดมสมบูรณ์กับชาวเมือง จริงๆรู้สึกเล่นน้ำก็ดีเหมือนกันนะ เพราะน้ำคือทุกอย่าง น้ำคือจุดกำเนิดของชีวิต อ่ะเข้าไม่ได้ เอ้ยติดติด เออหลุดออกมาได้แล้ว หวังว่าจะไม่มีใครมาบุกวิหารแล้วนะ อีกสามนาทีดูเหมือนจะมีการลบอะไรสักอย่าง Server Event ว่าแต่เธออยู่บ้านอะไรเนี่ย บ้านเธอคืออะไรอะ อเลส อเลสคืออะไรอะ อเลส son of Zeus อ๋อ เป็นลูกของซุสแล้วก็เฮล่า ซึ่งเราจริงๆตอนเด็กๆเราก็คืออ่า มันผู้ใดที่มายุ่งของของเรา มันต้องโดนนะ เพราะเราคือโพไซดอน เองหลุดออกไป ออกไป หยุด พวกนี้นี่ คิดว่าจะจัดการเราได้ อย่าหวัง นะ เออ ต้องอย่างนี้แหละ เรามันสายโจมตีไกลด้วย ตอนนี้เราไม่น่าจะตัง เราน่าจะมีตังค์เยอะพอสมควรแล้วล่ะ อ่าห้าพันแล้ว ห้าพันนี่เราซื้ออันนี้กันก่อนดีกว่าไหม แล้วก็ดูเหมือนจะมีอันข้างล่างอันนี้คืออะไรอะ Temple Wall สร้างกำแพงแล้ว ไหนกำแพงวะ ไม่รู้เหมือนกันไหนกำแพง อันที่เราซื้อมาใหม่นี่มันคืออ๋อ อันอันที่เราซื้อมาใหม่นี่ก็คือหมวกนะ อยากใส่เหมือนกัน แต่มันใส่ไม่ได้ฮะ อีกหนึ่งนาทีกว่าๆมันจะเริ่มการต่อสู้แล้ว อ่า มีเงินตรงนั้น มีเงิน อัปเกรดโคลัม อ่า อัปเกรดไป สาวได้สาวโรมันแล้ว เฮ้ย ต่อไปที่เราจะซื้อก็คืออะไรดี เออ อันนี้ หมื่นสองได้ได้ได้ มันคือ silver เงิน เราได้หายแบบเงินแล้วนะ เจ็ดหมื่นห้าเรามีตังค์ไม่พอสิ งั้นเดี๋ยวเราอัปเกรดพื้นที่บริเวณรอบกว้างก่อน ไหนร้านค้าไม่อะไรขายไหมอ๋อไม่ได้ขายต่างกับบูสใช่ไหม ซึ่งเราไม่ซื้อแน่ๆห้าหมื่นเลยเหรอ ซื้ออันนี้ก่อนแล้วกันกำแพง วิหารเราเริ่มใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ ขาดอีกเยอะ <laughs> จะพูดทำไม ไม่รู้เหมือนกันเอ๊ะ ตรงนั้นห้าหมื่นเหรอ เราไม่ซื้อแล้วกัน มีหมื่น มีตอนนี้มีหมื่น มีสองหมื่นห้าอีกสามเจ็ดหมื่นซื้อซื้อ มีคนเขาต่อสู้กันอะ ให้เราไปดูหน่อยดีกว่ามันคืออะไรกัน ไหนใครต่อสู้กัน ขอดูหน่อย อืม เราน่าจะ ลอบสังหารเขาได้เนี่ย นี่มันซุสนี่ว่า zeus ซุส เทพ zeus มาสิครับ อืม เฮ้ยดีนะชอบชอบตรงตีไก่ เฮ้ยโดนปะ อ่า อ๋อโอเคโอเค ไหนอะ โอเคโอเค ซึ่งเราไม่เห็นว่าอยู่ไหนเอ่ย อันนี้คือพ่อของทุกตัวเลยวะ นี่คือพ่อของ zeus หรือเปล่าไม่รู้อะ มีพ่อของโพไซดอนพ่อของซุส แล้วก็พ่อของเฮเดส หรือเปล่าวะจำชื่อไม่ได้อะผู้คุมนรกอะเขาชื่ออะไรวะ ใช่แต่ขอแป๊บนึง เอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว yes เย่ชนะแล้ว ชนะแล้วได้อะไรอะ ไม่ทันดูเหมือนกันนะว่าชนะแล้วได้อะไรได้ตังค์ปะ ตอนแรกรู้สึกว่าตังค์มีไม่เยอะไหนครับพูดเลย อ่าฮะ เรากลับมาสร้างของของเราดีกว่านะ วิหารของเราต้องการการสร้าง สี่หมื่นแล้วเราซื้อของได้เยอะเลย อืม ตังค์จะหมดอีกแล้ว มีสี่หมื่นใช้ตังค์หมดแล้วมั้ง อ่ะอ่ะพี่เป็นแสนแล้วเหรอเนี่ยไม่ได้สังเกตเลย มา สองแสนเหรอ ตอนนี้เรามีไอ้นี่นะนะดาบ เป็นดาบของแบบ ดาบโบราณอะ อ่านี่น่าสนใจ ซึนามิ อุ้ยดีดีดีแรงแรงดี ขอเก็บไว้ซึนามิชอบ นี่เป็นซึนามิ แล้วเราก็ซื้อเจ็ดหมื่นห้า เป็นตารางอะไรเนี่ยตารางหมากรุกผมไม่น่าใช่ ตอนนี้เรามีตังค์ หกหมื่นมาก่อน เดี๋ยวเราขอไปสร้างวิหารกันก่อนนะ เอ่อตอนนี้มีสองหมื่นแปดอะเราจะทำอะไรได้บ้างนี่ซื้ออันนี้ได้ ระหว่างนี้เราก็ ไปเก็บตังค์กันก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างหน้าวิหารกันก่อนละกันนะ สองหมื่นห้า ห้าหมื่น หนึ่งแสน แพงขึ้นเรื่อยๆเลยฮะ อ่าตอนนี้วิหารเราเริ่มได้แล้ว หน้าวิหารเราสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ส่วนต่อไปที่เราจะสร้างก็คือตัวในวิหาร แต่เป็นตัวในวิหารชั้นนอกนะไม่ใช่ชั้นใน เออ หนึ่งล้านเลยเหรอ ว้าวแพงดีแท้ สร้างประตูด้วยประตูสร้างเออ บ้านเราดูใหญ่ขึ้นเยอะ ไหน มีคนจะเข้ามาว่ะ เราไม่ควรปล่อยเขาเข้ามา ชั้นในก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะ โอ้โหประตูสองชั้นเนี่ย ดีไปเลยดีสุดๆว่าแต่ผู้ใด ผู้ใดฮะ ผู้ใดมาคิดจะฆ่า หายไปแล้ว เอ้ย แลมพิทัส มาอีกแล้ว แลมพิทัสอีกแล้วนะ เราจะเราจะฆ่าแลมพิทัส ด้วยตัวของเราเองไปก่อน ไม่โดนไม่โดน เอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียว จะตายละ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเร็วเร็วมาเลย มาเร็วเร็วเร็ว นี่ก็คือ เฮ้ยอีกประมาณจึกสองจึก อย่าลาดนะอย่าลาดนะ เออ ตายสักที ตายแล้ว ได้มาเท่าไหร่อ่ะ ห้าหมื่นป่ะ Event complete เยี่ยมไปเลย ไหน มีแรงด้วยฮะ เขาประกาศอะไรอ่ะ เราไม่ติดอันดับเลยเลยอ่ะ ไปกันดีกว่าเลย ว่าแต่วิหารเราอยู่ไหน หาวิหารไม่เจอเหมือนกัน อ๋อวิหารเราอยู่นี่อยู่นี่ ไปฮะไป มีสองล้านแล้วฮะ สองล้านสี่เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อน ซื้ออันนี้ก่อนเดี๋ยวกัน ซื้อผนังก่อน สงสัยหน้าก็หนึ่งล้าน อือหือ ขวดลิตรเนื้อตัวมาก อันนี้คืออะไรอะ วิหารเราเริ่มใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะ อะไรมีลูกศรให้เราไปไหนอะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้อ๋อตรงนี้เหรอ สร้างชั้นสองได้แล้ว นี่ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น นี่ก็คือทางขึ้นเรา นะ นะเราเห็นก้อนเมฆแล้วตอนนี้ เมื่อก่อนเราไม่เห็นก้อนเมฆเหมือน Attack on Titan ยังบอกไม่ถูก นะ ตรงนี้มีที่ชั้นสองอยู่แล้วโอเคโอเคดีดีดี เราจะได้อัปเกรดบ้านได้ดีขึ้น เราขอเอาตังค์ไปอัปเกรดกันตังค์พอปะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพอหรือเปล่า แต่ก็ดูก่อนนะ พอหรือเปล่าเนาะ มันน่าจะเท่าไหร่อ่ะ อ่าใช้เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดแสนโอเครอไปก่อน อ่า ในระหว่างที่เรารอ ก็มีปีศาจตัวใหม่ที่ออกมานะ ชื่อว่าโกกอน กอกอน โกกอนทักชื่อ ไหนเราไปดูหน้าตาเขาซิ ว่ากอกอนหน้าตาเป็นจังไส เป็นงูเหรอกอกอนเป็นงูเหรอ อือโอ้โห น่ากลัวนะเนี่ย กอกอนไม่ได้ตัวเลยอะ อย่าอย่านะอย่านะ กอกอนนี่เราไม่ไม่รู้จักจริงๆหยุดนะหยุดนะ อย่านะคะอย่านะคะ อย่านะคะอย่านะคะ ว่าแต่ตรงนั้นคืออะไรว่าแต่ตรงนั้นคืออะไร คืออะไรเอ่ยอะ ไม่รู้มันคืออะไร ล่อมันมาได้ปะ โอ้ยโอ้ย ได้แล้วกำจัดโกกอนไปได้หนึ่งตัวแล้วกอกอน เรียกกอกอนแล้วกันไม่ใช่โกกอนแล้วกัน เอออีกหนึ่งตัว อ่าเราเราเรารอดแล้ว ปีศาจตัวใหม่นะตอนยิง เก็บตังค์ได้เท่าไหร่นะเนี่ยนี่บ้านเราใช่ปะ โพไซดอนใช่ใช่ใช่ ไหนเราเก็บตังค์ได้เท่าไหร่ล่ะเมื่อกี้แบบไปทำอะไรมาอย่างเอ่ย ไม่ได้อยู่ในเกมหรอก ระหว่างเก็บตังค์แล้วก็ต้องทำอย่างอื่นบ้างแหละ เดี๋ยวเราสร้างตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อ่าสร้างกำแพงแล้วไปเถอะ เราจะเข้าวิหารของเรา แล้วก็เก็บตังค์เท่าไหร่อะสองร้อยเก้าสามล้านแล้วล่ะไปเถอะ ว่าเราจะซื้ออะไรได้บ้าง ก่อนอื่นเลยเราต้องซื้ออะเราต้องซื้ออันนี้ หนึ่งล้านบาทเลยเหรอเนี่ย โอเค ต้องเก็บตังค์อีกรอบหนึ่งแล้ว อืม ที่เรา เรามีอัปเกรดอันนี้มาแล้วก็โอเค เราต้องรอตังค์อีกแล้วนะอีกแล้ว ใช้คำว่าอีกแล้วนะครับ อย่าขังเราสิขอเข้าไปเข้าไปเราข้างในเฮ้ยนี่เจ้าของบ้านนะ เออ ไป เราเดี๋ยวเราไป ไปรอตังค์ก่อนนะ ครับก็ระหว่างที่รอ ใครมันเอามาตรงนี้เอ๊ะ รถม้าของใครซุดเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารถม้าของใคร เดี๋ยวเราไปสร้างชั้นบนให้เสร็จกันก่อนดีกว่านะ เกมนี้เราเปิดมาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วไปเถอะไป อยู่ตรงนี้เราสร้างตรงนี้ก่อนกันอัปเกรดผนัง คือมันแพงมากเลยอะ แพงสุดๆเก็บตังค์นานมากเลยกว่าจะได้ สร้างกำแพงโคมไฟแล้วก็สิ่งตกแต่ง ตกแต่งพื้นแล้วก็อะไรอะกอลลี่มอส ว้าวอะไรเนี่ย skin เหรอโอ้โห skin ซุด เยี่ยมไปเลย เราเป็นซุดแล้วตอนนี้ ซุดลงกับพื้นเลย แล้วนี่คืออะไรอะ คือแผ่นดินไหวเหรอ โอ้ เท่สุดๆเดี๋ยวเราไปอัปเกรดข้างนอกกันก่อนดีกว่า อัปเกรดข้างนอกคืออัปเกรดอะไรวะ สิบห้าล้านเหรอ คือเกมนี้เราเก็บตังค์เยอะมากเลย เราต้องเก็บตังค์อีกถึงเมื่อไหร่ นะครับ ก็คงอีกต้องรอประมาณ คงต้องรอไปเถอะ รอไปนะครับ ตอนนี้เราก็มีเงิน มาเราสามารถสร้างวิหารได้แล้วนะ นี่สร้างหลังคาก่อนเลย ตอนนี้วิหารเราก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วตกตึกอีกเซ็ง ใช้ทางลัดแล้วกัน เออ เราเหลืออีกไม่กี่ชิ้นนะแล้วก็วิหารเราจะเสร็จแล้ว สิบห้าล้าน ฮะมีเครื่องยิงธนูด้วยนะ เฮ้ยน่าสนใจ Active Detective เราจะใช้เป็น Active แล้วกันโอเค Active แล้วกันโอเค แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็คือ Defense Active เออ แล้วเราจะรอตอนที่มันมาแล้วกันนะ แต่ว่า เออ มันคืออะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันฮะ เดี๋ยวเราจะรอตอนที่มันมาแล้วกันนะ ระหว่างนี้เราเดี๋ยวเราขอถ่ายปกคลิปก่อนแล้วกัน จะจากกันแล้วใช่ไหม งั้นเรามาเล่นกันก่อนจะจบกันแล้วกัน มาครับโกกอนโกกอนเอาโกกอนไม่ออกเฉย เก็บสมบัติก็ได้ โกกอนหายไปไหนอะโกกอนอยู่ตรงนู้นหมดแล้ว ก่อนที่เราจะจากไปเดี๋ยวเราไปสู้กับกอกอนกันแล้วกันนะ ไปฮะ เล่นสองชั่วโมงแล้วนะเนี่ย มากอกอน ตอนนี้เราเป็นซุดเต็มตัวแล้ว อย่าเพิ่งหนีไปสิกอกอน เออ ต้องตายอย่างนั้นแหละ กอกอนหายไปไหนอะ เอากอกอนหายไปแล้วเหรอ งั้น ถ้ากอกอนหายไปแล้วงั้น ใครมันแย่งมันมาแล้วอีกเนี่ย แต่เราจะไม่สนใจเพราะเราจะตัด part แล้วนะ งั้นสำหรับ part นี้ก็ขอตัด part เท่านี้ครับ กับ เกม Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Olympian God นะครับ ครับ ไปละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับฝันดี